ทะเลสวยมากเลยค่ะ
แม่ไหน
แกงพริกนกค่ะ
ดูไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่าย byใจนะคะ ก่อนไปชมคลิปพี่เพ็ญฝากกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ร้านฟ้ามุ่ย ดูทางเข้าสิคะ อยู่ระหว่างบ้านคนอื่น ดูรีวิวของอเล็กมาค่ะ อาหารรีวิวไอ รายการอาหารของอเล็กอ่ะ เขาพามาร้านฟ้ามุ่ย เดี๋ยวไปดูสี signature ของทางร้าน พี่เพ็ญจะลองแกงส้มพริกนกเนื้อปลาพุงไข่ดู ร้านเล็กๆนะคะ ร้านไม้เล็กๆ อาหารราคาโอเคนะคะ มีราคา100 กว่าบาท
ผัดฉ่าหนูไม่กินใช่ป่ะอส่วนอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อส่วนก็น่ากินแล้วแต่เราจะเอาไอ้นี่หรือเปล่าล่ะไอ้ไข่ไอ้ทอดมันอะ
เอาไหมเอาส่วนไหมล่ะ อ่ะให้เลือกอ่ะเลือกมา เอาไปอย่างก็ได้
มีปลาหมึกผัดไข่เค็มแนะนำนะ
ไม่เอาเลี่ยน
เบื่อแล้ว
เอา อส่วนกับไอ
มาโดน เพลงสมัยแม่อีกแล้ว จัดตักและยำไข่ปูค่ะ ทะเลสวยมากเลยค่ะ น้ำแห้งแล้วก็คลื่นมีพอประมาณ และมีพระจันทร์ดูสะท้อนกับน้ำที่อยู่บนหาดทรายด้วย สวยเลย ของจริงสวยกว่าที่เห็นในวิดีโอเยอะ แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ ทะเลเขาสะอาดไม่มีขยะเลยอ่ะ แถวบ้านพี่เพ็ญขยะเต็มเลยอ่ะ เป็นเวิ้งอ่าวที่ ลมพัดขยะมาจากทุกทิศทางมาลงที่บ้านพี่เพ็ญ
แม่ไหน
แกงพริกนกค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำแกงส้ม แต่ว่าเป็นแกงส้มที่เขาใส่ใบกะเพรานะคะ จากรีวิวที่พี่เพ็ญฟังมานะ แล้วก็เป็นปลากระพงนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลย เดี๋ยวลองชิมดู พริกนกก็คือพริกขี้นก พริกขี้นกบ้านพี่เพ็ญอ่ะ พริกขี้หนูอ่ะ พริกขี้หนูของคนกรุงเทพ
ไหนแม่ถ่ายเรา
อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณต้มส้มนะคะ แต่มีกลิ่นหอมของใบกะเพราแล้วก็ไม่เผ็ดมาก เปรี้ยวหวานเค็ม เขาบอกว่าใส่เฉพาะ ใส่เครื่องเหมือนพริกแกงส้ม คือใส่เฉพาะอะไรอะหอมแดง ขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเขาคงใส่แบบน้อยๆอะแล้วก็ใส่พริกขี้หนู อร่อยเลยแนะนำเลยค่ะเมนูนี้ confirm ที่เขารีวิวเลยอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็ signature ของร้านนะคะ หอยเสียบ แต่จริงๆไม่ใช่หอยเสียบนะคะ คือหอยแมลงภู่เสียบของเขาคงจะหมายถึงเสียบไม้ เขาก็จะกินกับ อันนี้ก็ดูมาจากรายการอาหารของอเล็กเหมือนกันนะคะ กินกับมะละกอซอย แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงมีถั่วค่ะ น้ำจิ้มนี้ เหมือนน้ำจิ้มสมัยพี่เพนกินตอนเด็กๆเลยอะ
เหมือนกินกับไอ้ปลาหมึกย่างอ่ะ
เออมันแบบไอ้เหมือน
ปลาหมึกย่างแล้วก็ไอ
ใช่น่าจะสูตรเดียวกันแล้วมั้ง
เออ
สมัยก่อนมันมีอะไรว่าหอยแครงอ่ะเขาเสียบไม้แล้วเขาก็เอามาจิ้มจิ้มเนี้ย มีขายเต็มเลยหลังบ้านตาหลังบ้านยายชิดอ่ะ
อ๋อเหรอ
ทอดมันกุ้งร้อนๆชิ้นใหญ่ๆเขาบอกว่ากุ้งเน้นๆเลยไหนลองตัดให้แม่ดูดิ
อร่อยดี
แต่ดูเป็นละเอียดนะแม่คือว่าเขาจะใส่เป็นตัวตัว มีทั้งหมด7ชิ้นนะคะ150 บาท เอาพี่เน่รีวิวหน่อยอร่อยไหมทอดมันกุ้งร้อนมาก
ร้อน
รสชาติเป็นไงมั่ง
ร้อน
รสชาติร้อน
อร่อย
มีกลิ่นพริกไทยมีอะไรไหม ไม่มี เอาพี่หอยอะไรนะหอยหลอดอะ
มะละกอ
มะละกอเหรอ
แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆน่าจะมีหอยหลอดด้วยค่ะ หอยหลอดแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ
แม่ให้พี่ลีรีวิวเร็ว
อ้าวแล้ว เราจะจิ้มมะละกอไงอ่ะ
นี่เหรอ นี่แหละแม่
นี่ไงก็โกยใส่มา
อ๋อโกยเลยเอา
ลุยฮะ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยมันออกรสชาติเป็นไง
หวานหวาน หวานหวานเปรี้ยวๆ
หวานหวานกรอบกรอบๆแล้วหอยอะเป็นไงบ้างกรอบเหนียว
ครับหวานหวานกรอบ
เหมือนต้องลอง
ๆมัน เหนียวไม่เหนียวมากนะอร่อยดี
เหรอ
ครับ
คือเหมือนเขาแบะ
มันมันไหม
ได้มันๆแล้ว
มี
คือเขาแบะ
ลองกินดู
กลิ่นไหม
อีมันมีกลิ่นหน่อย
มีกลิ่นนี่หมายถึงกลิ่นตุหรือกลิ่นอะไร
ๆมันมี
หอย
มันกลิ่นของมันเองอะกินหอยมันเอง
กลิ่นหอยเน่าปะ กลิ่นดีอยู่ใช่ไหม
<laughs> นะได้ครับ
คือเขาแบะหอยมาแล้วอะตอนแรกนึกว่าเป็นปลาหมึกนึกว่าแบบปลาหมึกคอนโดแถวข้างล่างอะ
เออ
อืม
เออหอยผ่า
ให้ลองเลย
เออมันเป็นหอยผ่าซีกแล้วก็แบบว่าย่าง
ผ่าแบะ
ไม่ขาดหรือแค่นี้เองเหรอ
น้ำจิ้มถั่วแล้วก็
หนูว่ามันต้องจิ้มมือเยอะ
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอแล้วก็เข้าปากเลย
ลุยฮะ อืม
เป็นไงบ้าง
หวานครับ
หวาน
เหนียว
<laughs> มีรสอะไรบ้างหอยกรอบไหม
มันออกเหนียวเหนียวแต่ว่ามีกลิ่นมี คาวเล็กๆใช่ครับแต่
ไม่กินข้าวนิด
อารมณ์เหมือนกินปลาหมึกย่าง
ว่าเป็นกลิ่นของมันเองใช่เหมือนหมึกย่างเลยหมึกปิ้งหมึกปิ้งอะไรนะน้ำจิ้ม
ๆเหรอ มันอะไรไหม
ใช่ครับ
มะละกอก็กรอบ
มันมาก ครับ
โดยรวม
มะละกอก็ โดยรวมโอเคครับแปลกๆดี
อันนี้รีวิวซิ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะลอง
อันนั้นน่าจะเป็นไอ
เรารีวิวไม่เก่ง
หอยหลอดหอยหลอด
หอยหลอดทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่ เอาใส่มะละกอบอกเขาตัดท่อนไง
เขี่ยให้หนูหน่อยดิ วิทย์มาเยอะ
นี่เหรอ เดี๋ยวขอมา
signature ของร้านฟ้ามุ่ยนะคะ เป็นไงมั่ง
ๆอืม อันนี้มันดึบๆอ่ะ
มันดิบ
อืมก็คือไม่มีรสชาติไม่
มันหนึบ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 เนี่ย
หอยมันดึบๆแต่ไม่มีรสชาติของหอยเลยอันนี้หวานมาก
เหรอ แต่ไม่ลองไม่รู้นะคะลองมาลองดูแปลกดี
แต่ว่าโอเคนะแปลกดี
คงอารมณ์ประมาณสมัยเด็กๆพี่เพนเคยทานนะมันจะมีลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งที่เขาทำน้ำจิ้มใส่ถั่วค่ะแล้วก็มีหอยแครงอ่ะเสียบไม้อีกอย่างหนึ่งเสียบไม้ประมาณ 5-6ตัวแล้วก็
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่
ไม้ละ5 บาทอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกุ้งมันเย็นรีบกินนะก่อน
ตรงแถวโรงหนังหลังบ้าน ย่าหลังบ้านปู่อ่ะพี่เพนชอบไปกินเรื่อยเลย
แปลกดิ
เขาเอามาปิ้งแล้วก็มีน้ำจิ้มถั่ว
ทอดมันกุ้งอร่อยดิ
ทอดมันกุ้งอร่อยมากค่ะแต่พี่เพนกินแล้วอารมณ์ประมาณหมูเด้งนะ <laughs> ตัวเองว่าไหมอ่ะมันกินเหมือนหมูเด้งอ่ะ แต่ก็มันก็มีกลิ่นหอมของกุ้งก็เป็นกุ้งเด้งอะเนาะ เมื่อกี้สั่งไข่ปลาไปแต่เขาบอกว่าไม่มีค่ะไม่มีมาเป็นเดือนแล้ว ช่วงนี้ลมมันขึ้นด้วยแหละเขาสั่งของไม่ได้ ราคาตามนี้นะคะ680 บาทค่ะเขาคิดนะเป็นขวดเล็ก ด้านล่างดีมากเลยสะอาดมากไม่มีขยะเลยไม่น่าเชื่อทะเลสะอาดมาก
ร้านฟ้ามุ่ยอยู่ที่หัวหินค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฝั่งตรงข้าม ที่เห็นร้านใหญ่ๆก็คือร้านชาวเลนะคะตรงนี้จะมีร้านอาหารติดกันหมดเลยค่ะร้านชมคลื่นร้านชาวเลร้านฟ้ามุ่ย